ไม่เราเลยมันมันตะโกอย่าง
เดี๋ยวก็ไปชุ่มลาวเรื่อง
แม่ได้แม่นั่น
ตั้งของมาล็อกล็อกก็ได้พี่
มันหยกที่ไปไหน
นี่เราเข้าเพื่อถึง ถ้าว่าเราเราเรากันนี้ไม่ได้พี่ดิ้ง ครับ ดีไหมนี่
นั่น ตรงรุ่นของพี่นะ
ดีไหมต้องกดรอ
ยับรถไม่
ตอนนี้กัดนี่ เอายกดำเลยไหมไป
ยับหนีไม่เหรอเสียลงไป นั่นทำไมได้ออกกับหัวนั่น
ใช่ใช่ เรื่องไปเรื่อยๆ พี่ตั้งแต่นี้ก็ได้
จ้า
เหล็ก
อย่าทอดอย่าทอด
เอ้อบตจัดการที่ติดไม่อันตรายได้ต้น
นี่น้องยืดลงแต้วแต่น้องเดินพี่
หมายได้มั้งเหรอ
สจวันนี้สจมาช่วยคนใหม่เองเลย
นี่บ้านเมือง ข้างข้างวางข้างวางข้างผม
ไอ้เจ๋วอยู่วัวเลยนะ
ใจยืดยืดยืดอย่างเดียว
วางเบาๆวางเบา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
รู้เป็นไม่ทันถึงคืนที่ไปแหละ
เอาวาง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 
พี่ซิ่งมาเก็บขึ้นมาได้เลย
เดียวอันนี้
ไปด้วย
ตั้งหัวก้อนนกกันนะ
ปัญญานิวอย่าให้เป็นปัญญานิ่มไม่อยู่นะหวะ ไม่ก่อน